สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอาบน้ำนะคะ พ่อมดเขามาอาบน้ำให้ ลูกชายหลานค่ะเฉาก๊วยเฉาก๊วยวันนี้เฉาก๊วยเขาบอกว่าเขาร้อนมากเลยครับ ผมร้อนมากนะ วันนี้พ่อเขาอาบน้ำให้ผม
กลอยอ่ะกลอย
ผมก็จะสบายใจเห็นไหม
อ่ะกลอย
โอ้โห ดูดิดูโอ้ชอบ เนี่ยเฉาก๊วยก็ชอบเข้ากล้องนะคะ ชอบเข้ากล้องมากนะคะ
ไอ้เชือกกล้วยดูกล้องดิ
เนี่ยชอบเข้ากล้องนะนี่ชอบเข้ากล้องจริงๆนะ
ดีมาก
ชอบกล้องโอ้ผมชอบเข้ากล้องนะ แม่ FC เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ผมมาอาบน้ำให้พ่อแม่ FC ดูนะนี่นะคะ ผมมองกล้องแล้วมองกล้องด้วยลูกมองกล้องนะ โอ้โห เราเป็นดาวดังนะคะ ในช่อง YouTube นะนี่อาบดีๆเห็นไหมพ่อก็อาบให้นะ นี่หูสะอาดด้วยดูดิเขารู้ว่าถ่ายกล้องนะ
แล้วสระผมสระผม
เขาจะนั่งนิ่งเขารู้ก็ชอบกล้อง มันก็ชอบกล้อง ค่ะเฉาก๊วยนะคะลูกชายเฉาก๊วยก็ชอบเข้ากล้องจริงนะคะ ถ้าเราถือโทรศัพท์เมื่อไหร่นะคะ จะเดินตามเรานะคะเขาจะให้เราถ่ายเขาน่ะจะแบบไหนก็ได้นะคะมันโถอย่ามายุ่งนะพี่ชายเขามันโถยุ่งไม่ได้เลย เห็นไหมกำลังอาบผมร้อนมาก ผมต้องอาบนะครับนี่ผมร้อนมากเลยเห็นไหมพ่อเขาอาบให้แล้วอ้าววันนี้ พ่อมดอาบให้นะโอ
จับไปโน้ต จับไป้โน้ต
ย ไม่ต้องหนูว่าออกมาสิรู้ว่าเข้ากล้องแล้วเข้าให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเอ้าไม่ต้องสลัดเลย สลัดอะไรแล้วกำลังอาบน้ำอยู่นะ
เดี๋ยว เมื่อกี้ยังสระผมอยู่เดี๋ยว
สระผมอยู่จ้า เห็นไหมกำลังอาบ หนูต้องอาบเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้อากาศมันร้อนหมาก็ร้อนนะคะ
นั่ง นั่งเร็ว
ที่นี้เราไม่มีคลองนะคะเขาจะลงไปเล่นนู่นในบ่อนู้นน่ะ
นั่ง นั่ง
บ่อที่บ่อธรรมชาตินะคะ
นั่ง นั่ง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 
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงเห็นไหมเห็นไหมมองกล้องมาเลยลูกเห็นไหมชอบกล้อง โอเคโอเคโอเคชอบกล้องนั่งเฉยเลยโอ้โหรู้เรื่อง อาบครับอาบ ร้อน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  ร้อนเนี่ยเขารู้หมดนะเขาจะเงยคอเงยอะไรนะคะเขารู้หมดนะ มาเลยมาเลย บอกพ่ออาบให้นะ อาบใหญ่เลยร้อนร้อน
โอ้ย
เปียกหมดเลยนะคะ เย็นมากชื่นใจแล้วอ่ะ ขนาดน้ำก็ยังอุ่นเลย
สลัดไปโน้ตเลยเอา
ไปสลัดตรงนู้นไปลูกไปอ่ะ
สลัดเลยไป
ค่ะก็เป็นคลิปน่ารักของน้องเฉาก๊วยนะคะ
ไป ลุก ลุกสลัดเลย ลุกสลัดเลย
ตอนนี้เขาก็จะสลัดเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้เฉาก๊วยนะคะ
สลัดเลยเอาสลัด
นี่นะคะ
นั่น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 สลัดอีก
เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องเฉาก๊วยกับหมั่นโถด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะโอ